เอาล่ะพวก พร้อมฟังหรือยังสำหรับคำถามที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงลึกของจิตใจ และอาจจะทำให้คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เฮ้ยพวก เคยไหมวะ ที่บางทีปากเราก็ขยับไปเอง โดยที่สมองยังไม่ทันประมวลผลอะไรเลย แล้วไอ้ที่พูดไปเนี่ยโคตรจะไม่จริง แบบว่าไม่จริงซะจนอยากจะถามตัวเองว่า คุณตอแหลเบอร์ไหนวะ1ถึง5 เออ เชื่อเถอะว่าทุกคนเคย แม้แต่คนที่บอกว่า โอ้ย ผมไม่เคยโกหกใคร นี่แหละตัวดีเลย เบอร์ 5 ชัวร์ๆมา ลองมาจัดอันดับกันเล่น ๆ ดิ พวกเราชาวมนุษย์ผู้ประเสริฐแต่ชอบความสะดวกสบายของคำโกหกเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย เราอยู่เบอร์ไหนกันวะ ถ้าเบอร์หนึ่งคือ ใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง พูดแต่ความจริงเสมอ ไม่เคยโกหกใคร อันนี้กูว่ามึงไม่ใช่คนแล้วล่ะ มึงคือยูนิคอร์นหรือไม่ก็พระอรหันต์ที่หลุดมาจากโลกอื่น หรือไม่ก็มึงโกหกอยู่ไง <laughs> ไม่มีหรอกเว้ย ใครจะจริงใจได้ขนาดนั้น ขนาดเมนูอาหารบางทียังโกหกเลย รูปไม่ตรงปก เอาแบบกลางๆหน่อย เบอร์2ถึง3อันนี้คือส่วนใหญ่ของมนุษยชาติแล้วมั้ง แบบว่าโกหกบ้างเพื่อความสงบสุขของโลก โกหกเพื่อถนอมน้ำใจ โกหกเพื่อให้สถานการณ์มันเดินหน้าไปได้โดยไม่มีใครต้องเจ็บปวด เช่น ชุดนี้สวยมากเลยแก ทั้งๆที่ในใจคือ แม่เจ้า หาชุดใหม่ด่วน หรือสบายดีครับพี่ ทั้งๆที่ข้างในคือ กูอยากตายแล้วโว้ย นี่แหละเบอร์2ถึง3ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ส่วนเบอร์ 4 นี่เริ่ม dark ละ เริ่มมีการโกหกที่ซับซ้อนขึ้นนิดนึง โกหกเพื่อประโยชน์ส่วนตนเล็กน้อย โกหกเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นมาหน่อย เช่น งานเสร็จแล้วครับ ทั้งๆที่เพิ่งจะเปิดไฟล์เปล่าๆ นี่แหละ <laughs> หรือผมกำลังจะออกแล้วครับ ในขณะที่ยังนั่งขี้อยู่หน้าคอม อันนี้คือเบอร์ 4 ที่คุ้นเคยกันดีในหมู่คนทำงานนะบอกเลย และสุดท้ายเบอร์ 5 ไอ้พวกที่โกหกจนเป็นสันดาน โกหกหน้าตาย โกหกจนตัวเองเชื่อไปแล้วว่ามันคือความจริง โกหกจนหลอกตัวเองได้เก่งมาก พวกนี้คือระดับปรมาจารย์แห่งการปั้นเรื่อง หลอกได้ตั้งแต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องการทรยศหักหลัง เพราะเขามีศิลปะในการทำมันได้แนบเนียน จนคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ อันนี้ก็เกินไปนะเว้ยเพื่อน แต่จริง ๆ แล้วนะ การโกหกมันก็มีหลายเฉดสีแหละ ไม่ได้แย่เสมอไปหรอก บางทีมันคือ social lubricant อย่างหนึ่งที่ช่วยให้สังคมมันขับเคลื่อนไปได้smooth ขึ้น ไม่ต้องทะเลาะกันทุกเรื่อง ไม่ต้องปะทะคารมกันตลอดเวลา คิดดูดิ ถ้าทุกคนพูดความจริงกันหมดในทุกสถานการณ์ โลกนี้คงวุ่นวายกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้เยอะเลยอะแต่ในทางกลับกัน ไอ้พวกโกหกจนเคยชิน โกหกจนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอม อันนี้แหละคือปัญหา เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ลำบากที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละ ที่ต้องมาจำว่าเมื่อวานเราพูดอะไรไปบ้าง แล้ววันนี้เราต้องพูดอะไรต่อให้มันสอดคล้องกัน โอ้ย ปวดหัวแทน จำไว้เลยนะเพื่อน รักษาเบอร์ของตัวเองให้ดีๆ อย่าให้มันพุ่งปรี๊ดไปถึงเบอร์ 5 แบบไม่รู้ตัว แล้วมาอ้างว่าก็มันจำเป็นนี่หว่าทุกครั้ง บางทีการพูดความจริงที่เจ็บปวดบ้าง ก็ยังดีกว่าการโกหกไปเรื่อยๆ จนใครๆ ก็ไม่เชื่อถือ เอาล่ะ ถึงตาคุณแล้ว ลองสำรวจตัวเองดูซิว่า วันนี้คุณตอแหลเบอร์ไหน 1 ถึง 5 วะ ลองคิดดูดีๆ นะ แล้วคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าคุณอยู่เบอร์อะไร แล้วเคยเจอสถานการณ์ไหนบ้าง ที่ทำให้คุณต้องเผลอตัวเป็นปรมาจารย์เบอร์ 5 ไปโดยไม่ตั้งใจ อยากรู้ว่าพวกคุณจะกล้าสารภาพกันกี่คน มาดิเพื่อน